การแข่งขันนะ ครับ
Want to give scholarship.
ไตรธรรมะนะครับ
Yeah, what?
ผู้ที่จะ แข่งขันนะครับนิมนต์นะครับนิมนต์
Oh, good afternoon, teacher.
มาที่
How are you today?
สนามแข่งขันได้เลยนะครับมานั่งรอได้เลยนะครับคณะกรรมการการจัดตารางนะครับ การแข่ง
I want to make an conversations about
ไตรธรรมะนะครับ3รายการนะครับไตรธรรมะนะครับปีนี้น่าจะสนุกนะครับ
ASEAN with the teacher.
เป็นการ
How
ประชันลูกคอครับ
do you think about ASEAN
เทศมหาชาติเทศกลางเมืองนะครับ
and about
แล้วก็
Thailand
บรรยายธรรม
is going to be
บรรยายธรรมตอนนี้เราก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น
friends of ASEAN?
แก่นพุทธศาสตร์นะ ครับ
Excuse me.
แก่นพุทธศาสตร์ก็คือแก่นของพุทธศาสนานั่นเองนะครับ นักเรียนก็สามารถจับ เอาสาระคำสอนของศาสนาพุทธ เรามาบรรยาย
Excuse me.
ธรรมนะครับ
So now we
ส่วน ทำนองเทศมหาชาตินะ
in Chiang Mai we have a Buddhist university in the first track
ครับก็แล้วแต่นะครับแล้ว แต่ความถนัด นะ
in the
Oh, sitting, please.
รายการที่น่าจะสนุกก็คือการ
Sit down. Sit down, please.
ครองผ้านะครับ สามเณรดีศรีเชียงรายนะครับปีนี้ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ1 2 3นะครับก็จะได้รับโล่พระราชทานที่โรงเรียนหนองบัวพิทยาในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ
Only ASEAN only and IT computer of our university.
ตอนนี้ หมายออกมาแล้วนะครับว่าสมเด็จ
And to talk about
พระองค์ท่านจะเสด็จทรงงานที่
how can you
จังหวัดเชียงรายแห่งเดียวนะครับก็คือ
academic, how can you receive
ที่ โรงเรียน หนองบัวพิทยานะครับในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะ
the knowledge from our university?
Buddhist University.
ครับ
Yeah, as
ซึ่งในการนี้นะครับ
College of Chiang Rai.
สามเณรทุนนะครับเฉลิมราชกุมารีนะครับจำนวน150
So
รูปนะ ครับก็จะ
how do you think if
เดินทางมาทั่วประเทศนะครับ
in the future
เดินทางมา ทั่ว ประเทศมา
we have 2 more years
พบกันที่
to become in ASEAN
โรงเรียนหนองบัวพิทยาในวันที่
Summit? So how do you think about our university is going?
4 นะครับ ทราบข่าวว่าทาง ผู้จัดการกองทุนนะครับจะนำสามเณร
Right.
กองทุนเฉลิม
For me, I think
ราชกุมารีนะครับมา
in the future we become to Asian
พบปะ แลกเปลี่ยน
in the first,
เรียนรู้นะครับ ใน
and we can do
การรับทุน การศึกษาว่าเมื่อรับ
can speak,
ทุนการศึกษาไปแล้วนะครับทั่วประเทศนั้น
we can speak.
นะครับ
นะครับผลการเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันที่
มีทุนการศึกษาให้นะครับ
5 พอถึงวันที่ 6 ก็จะ
สามเณร
รับเสด็จ องค์สมเด็จพระเทพ
ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมรูปใดต้องการทุนการศึกษา
ร่วมกับ ประชาชน อำเภอเวียงป่าเป้านะครับพร้อมกับผู้บริหารคณะครูโรงเรียนพระเทพธรรมแผนกทางการศึกษาจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ของกลุ่มนะครับ
ทางวิไลสงฆ์เรามีทุนการศึกษามอบให้นะครับ